องศาการยกหัวเนี่ยมันไม่ตั้งชันมันไม่กว้างเหมือนเดิมนะครับ
ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวขวัญชัย
เรื่องของฟังก์ชันการใช้งานนะครับคนที่เป็นคนใช้รถน่ะคงจะไม่เจอปัญหาหรอกนะครับแต่ว่าคนที่จะเจอปัญหาจริงๆเนี่ยคือช่างนะครับถามว่าทำไมช่างเขาถึงเจอปัญหาใช่ไหมครับถ้าใช้คำว่าแปลงนะครับคือการดัดแปลงน่ะเนาะมันก็คงจะไม่ได้
นะผมว่ามีน้องคนหนึ่ง เนื่องจากว่าลองคิด
perfect 100% เหมือนกับรถที่ทำออกมาจากโรงงาน
หน้าเดิมนะครับ โดยตรง
เนื่องจากว่าเขาทำการนะครับลดตำแหน่งตรงนี้นะครับเห็นไหม ระหว่างรอลูกค้ามารับรถนะครับขวัญชัยก็ขออีกสักคลิปก็แล้วกันนะครับเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานนะครับมีน้องคนหนึ่งสอบถามมานะครับว่าทำไม FRR แปลงหน้าจิก้าแล้วนะครับทำไมองศาการยกหัวเนี่ยมันไม่ตั้งชันมันไม่กว้างเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวขวัญชัยพาไปดูแล้วกันนะครับว่าสาเหตุที่เขาต้องทำให้มันออกมาในรูปแบบนี้เนี่ยเนื่องจากอะไรนะครับแต่ก่อนที่จะไปฟังกันนะครับถ้าใครสนใจรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงนะครับอยากได้หล่อๆอยากแต่งสวยๆแบบนี้นะติดต่อโทรหาขวัญชัยนะทักไลน์มาหาได้เลยนะครับคุยกับขวัญชัยคุยสบายๆครับตามสไตล์ของขวัญชัยแน่นอนนะครับไม่มีการโทรจี้ไม่มีการโทรจิกด้วยนะอันนี้เราคุยกันแบบสบายๆจริงๆนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะว่าทำไมเขาถึงไม่สามารถที่จะเปิดหัวได้กว้างเหมือนกับรถที่เป็นหน้าเดิมนะครับเนื่องจากว่าถ้าใช้คำว่าแปลงครับคือการดัดแปลงน่ะเนาะมันก็คงจะไม่ได้ perfect 100% เหมือนกับรถที่ทำออกมาจากโรงงานโดยตรงนะครับอันนี้เราต้องยอมรับนะครับซึ่งนะครับเดี๋ยวขวัญชัยพาไปดูนะองศาในการเปิดหัวนะครับเห็นไหม องศาในการเปิดหัวของเขาเนี่ยมันจะไม่ได้เปิดอ้าเหมือนกับองศาปกติที่เป็นหน้าเดิมนะครับเนื่องจากว่าเขาทำการนะครับลดตำแหน่งตรงนี้นะครับเห็นไหมนี่เห็นปะ ตัวเนี้ยนะครับตัวหักตรงเนี้ยเขาจะไม่ให้มันตั้งขึ้นเหมือนปกตินะครับเขาจะลดให้มันได้องศาประมาณนี้นะครับเนื่องจากว่าทำนะครับเพื่อที่จะป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นคือตรงนี้นะครับเห็นไหม ตรงนี้เขาเรียกว่าแก้มตัวนี้นะครับคือเขาใช้แก้มของเจ้าตัวใหญ่นะครับตัวตระกูลหัว24หัว36นะครับมาใส่แล้วทำการตัดถามว่าทำไมขวัญชัยถึงรู้ใช่ไหมเห็นไหมนี่ รอยตัดรอยปากกาเมจิกเขียนแล้วทำการตัดนะครับเมื่อเราเอาหัวตัวนั้นเราเอาแก้มของตัว24มาใส่นะครับสิ่งที่ตามมาก็คือมันจะยาวนะครับถ้าในกรณีที่เรานะครับตัดให้มันเขินกว่านี้นะครับเพื่อที่จะให้มันเปิดองศาเจ้าตัวหัวเนี่ยให้มันได้มากกว่านี้สิ่งที่ตามมาก็คือลองคิดภาพตามขวัญชัยนะถ้าในกรณีที่เราให้หัวมันเปิดตามองศาปกติโดยทำการตัดตรงเนี้ยให้มันสูงขึ้นสิ่งที่ตามมาก็คือสมมุติว่าหัวรถน่ะตอนที่มันปิดปกตินะครับสิ่งที่ตามมาก็คือไอ้ตรงเนี้ยมันจะลอยครับ มันจะลอยกว่าเจ้าตัวกันชนนะครับ มันจะดูไม่สวยนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นสาเหตุเลยนะว่าทำไมนะครับเขาถึงต้องโหลดหัวในการเปิดหัวประมาณนี้นะครับ ซึ่งสิ่งที่ตามมานะผมว่าคนที่เป็นคนใช้รถนะคงจะไม่เจอปัญหาหรอกนะครับ แต่ว่าคนที่จะเจอปัญหาจริงๆเนี่ยคือช่างนะครับ ถามว่าทำไมช่างเขาถึงเจอปัญหาใช่ไหมครับ ลองคิดภาพตามขวัญชัยก็แล้วกันนะ สมมุติว่าเราเอารถเข้าศูนย์บริการเนาะอ่ะโอเค ยกหัวมานะครับ เพื่อที่จะทำการ service ในการเติมน้ำมันเครื่องหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ คือ มันจะมุดค่อนข้างที่จะยากนะ ต้องใช้คนตัวเล็กหน่อยนะ เนี่ยคงต้องแบบอาจจะต้องทำการรื้อตรงเนี้ยเนี่ยพลาสติกตรงเนี้ยออกนะครับ เพื่อที่จะ แทรกตัวเองเนี่ยเข้าไปนะครับ อันนี้กรณีที่เราเข้าไป service นะครับ โดยเฉพาะการเปิดฝาวาล์วนะครับ เปิดฝาวาล์วตรงเนี้ยเห็นไหมไอ้ข้างบนเครื่องนะครับ เปิดฝาวาล์วเพื่อที่จะตั้งวาล์วตรงเนี้ยก็อาจจะใช้คำว่าช่างเนี่ยจะทุลักทุเลหน่อย เพราะว่าเขาเนี่ยต้องคือมันต้องทำงานในพื้นที่ที่แคบอะครับ เอาอย่างนี้เนาะ คือปกติแล้วมันเปิดกว้างกว่านี้มันก็สามารถที่จะเข้าไปง่าย ๆได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบเนี้ยเราเนี่ยต้องทำการแทรกตัวเข้าไป มันอาจจะต้องทำการถอดอะไหล่บางตัวนะครับ เพื่อที่จะเอาตัวของช่างเนี่ยเข้าไปข้างในให้ได้นะครับ อันเนี้ยเป็นสาเหตุเลยนะว่าทำไมนะครับเขาถึงต้องทำการโหลดแบบนี้นะครับ แล้วมันจะมีผลอย่างไรนะครับ อันเนี้ยเป็นจุดที่ลูกค้านะครับต้องยอมรับให้ได้นะครับ เพราะว่าคือพอขึ้นชื่อว่าการดัดแปลงน่ะเนาะเราจะคาดหวังว่ามันต้องสมบูรณ์มันต้อง perfect เหมือนกับของเดิมที่ออกมาจากทางโรงงานเลยนะมันเป็นไปได้ยากมากนะครับ อันนี้ก็ขวัญชัยอยากจะอธิบายแล้วกันนะครับ ว่าทำไมหัวของเขานะครับ มันถึงไม่สามารถที่จะยกได้ตามองศาตามปกตินะครับนะ ก็อาจจะแปลกหน่อยแล้วกันนะ ที่เซลล์มาอธิบายอะไรลักษณะนี้นะ คือขวัญชัยเป็นเซลล์ก็จริงครับ แต่ว่าขวัญชัยจะพยายามสื่อสารในข้อมูลที่ คือไม่เฉพาะว่าผมจะขายอย่างเดียวอะผมจะต้องบอกในลักษณะที่อ๋อมันมี step 1 2 3 4 สิ่งที่เราจะต้องเจอด้วยว่าเราจะต้องเจอกับอะไรนะครับนะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อโทรหาขวัญชัยตามเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ